กับราคาเพียงแค่ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง Wiko Power U สามสิบ ตัวนี้ถือว่าดีกว่า ยู ยี่สิบ ค่อนข้างเยอะเลย สิ่งที่อัปเกรดแล้วก็เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็จะมีในส่วนของ RAM ROM กล้องหน้า พอร์ตชาร์จ การรองรับชาร์จเร็ว การสแกนลายนิ้วมือ โอ้โห พูดมาขนาดนี้แล้วอยากจะดูรีวิวกันแล้วใช่ไหม ถ้างั้นก็ไปดูรีวิวพร้อมๆกันได้เลย สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมารีวิวสินค้าจากทางค่าย WIKO นะครับ วันนี้อยู่กับเจ้าตัว Wiko Power U สามสิบ อ่า เปิดตัวกันมาอีกหนึ่งรุ่นแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้จะเป็น Wiko Power U ยี่สิบ นะครับ แล้วก็จะเป็น ยู สิบ เนาะ ซึ่งก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆ ขายดีมากเพื่อนๆ แล้วก็จะมาเป็นตัว Power U สามสิบ ตัวนี้ และก็เชื่อได้เลยว่ารุ่นนี้จะขายดีกว่า ยู ยี่สิบ แล้วก็ ยู สิบ อย่างแน่นอน ราคาเปิดตัวนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง ในเรื่องของสเปคที่ต้องบอกว่าจัดเต็มมากๆ โอเคเพื่อนๆ เรามาดูกันที่อุปกรณ์ภายในกล่องกันก่อนเลยนะครับ ดูซิว่าเขาให้อะไรเรามาบ้างนะ ปกติแล้วเนี่ย WIKO นะครับ เขาจะเป็นแบรนด์ที่ให้อุปกรณ์ accessory มาครบหมดทุกอย่างเลยเพื่อนๆ อย่างแรกนะครับ นั่นก็คือตัวอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะครับ ตัวนี้สามารถจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ สิบห้า วัตต์ด้วย ต่อมานะครับจะเป็นสาย ยู เอส บี เป็นที่น่าเซอร์ไพรส์มากๆเลยเพื่อนๆ เพราะสาย ยู เอส บี ของเขาเป็นพอร์ต Type C นะครับ เป็นแบบ A to C นะ นั่นก็แสดงว่าตัวเครื่องเนี่ยเป็นพอร์ต Type C อย่างแน่นอนเพื่อนๆ กับในราคา สามพัน กว่าบาทเนี่ยเราไม่เคยเจอ WIKO ที่จะให้พอร์ตชาร์จที่เป็น Type C เลย แต่ว่ารอบนี้ให้มาดีมากๆ แล้วก็จะเป็นหูฟัง Small Talk นะครับ นี่เป็นสายสีดำนะครับ มีมาให้ใช้งานเหมือนกัน แล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับ มีเคสใสมาให้เราหนึ่งชิ้นเป็น ที พี ยู นะครับ ฟิล์มกันรอยมีมาให้นะ อ่า นี่นะฮะ อยู่ใต้กล่องเลย เรียกได้เลยว่าถ้าเราซื้อ Wiko Power U สามสิบ เนี่ย accessory ทุกอย่างพร้อมใช้งานทันทีเพื่อนๆ โอเค เรามาดูกันที่การดีไซน์ตัวเครื่องกันบ้างนะครับ Wiko Power U สามสิบ ตัวนี้ด้านหลังจะมีลักษณะหลังเงานะครับ แล้วก็จะมีเส้นทะแยงคล้ายๆกับลูกศรแบบนี้ทั่วฝาหลังเลยนะ เวลาที่เราขยับไปขยับมาแบบนี้นะครับ เห็นไหม มันจะมีลักษณะเล่นแสง แหม แล้วก็ทั่วฝาหลังของเขาเนี่ย มันจะมีลักษณะระยิบระยับคล้ายๆกับพวกกากเพชรเพื่อนๆ เหมือนกันเลยกับตัว Power U ยี่สิบ นะครับ ในเรื่องของการดีไซน์ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะดูสวยงามมากๆเลยนะ โอเคเพื่อนๆ ทีนี้เรามาดูกันที่โมดูลกล้องกันหน่อยนะครับ การจัดวางของโมดูลกล้องเนี่ยก็จะเป็นลักษณะทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ มีแฟลช แอล อี ดี อยู่ด้านล่าง ลักษณะการวางเรียงของกล้องเนี่ยก็เหมือนกันเลยกับตัว Wiko Power U ยี่สิบ นะครับ อ่า ประมาณนี้เพื่อนๆ เรามาดูกันที่ปุ่มแล้วก็พอร์ตต่างๆกันบ้างนะ ด้านหน้าตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็นไมค์สนทนานะครับ ตามด้วยช่องเสียบสายชาร์จ แน่นอนเราว่าพอร์ตชาร์จของเขาเป็น Type C เรียบร้อย ตามมาด้วยลำโพงนะครับ ส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยด้านบนสุดนะครับจะเป็นปุ่ม Google Assistant นะครับ กดไปหนึ่งครั้งเลย นี่เป็นการเรียกใช้งานในส่วนของ Google Assistant นั่นเองเพื่อนๆ แล้วก็จะมีปุ่ม volume บวก volume ลบนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นปุ่ม power ส่วนด้านบนนะครับมีช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า นะ ฝั่งซ้ายของตัวเครื่องนะครับจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ด ซึ่งรุ่นนี้ก็สามารถใส่ได้แบบ สาม สล็อตเลยเพื่อนๆ มาดูกันที่สเปคตัวเครื่องกันก่อนก็แล้วกันนะครับ พี่เอกขออนุญาตเริ่มจากเรื่องของหน้าจอก่อนเลย Wiko Power U สามสิบ ตัวนี้นะครับ ชนิดของหน้าจอเนี่ยใช้เป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับเพื่อนๆ สีสันของหน้าจอก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ สีสว่างสีสด อืมส่วนในเรื่องของขนาดหน้าจอนะครับ รุ่นนี้มาแบบบิ๊กเบิ้มมากๆเลยเพื่อนๆ มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ หกจุดแปด นิ้ว นี่เทียบกับฝ่ามือต้องบอกว่าใหญ่กว่าฝ่ามือพี่ใหญ่อีกนะ <laughs> ส่วนในเรื่องของความละเอียดหน้าจอนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับความละเอียด เอช ดี Plus นะครับ เวลาที่เราดูคอนเทนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวก YouTube หรือพวก Netflix อะไรก็ตามเนี่ย สีสันของหน้าจอถือว่าสว่างสดใสดีมากเพื่อนๆ เห็นไหมอ่า สีสดมากเลย นอกจากนี้แล้วนะครับ Wiko Power U สามสิบ ตัวนี้เขาก็ยังมีโหมดถนอมสายตามาให้เราใช้งานด้วยนะครับ จะเป็นการลดแสงสีฟ้านั่นเอง โทนสีของหน้าจอของเรานะครับ มันก็จะเป็นลักษณะโทนสีอุ่นๆ ส้มๆ ประมาณนี้เพื่อนๆ ถ้ารู้สึกว่ายังมีอาการเมื่อยล้าทางสายตาอยู่ เพื่อนๆสามารถใช้งานในส่วนของโหมดมืดได้นะครับ รุ่นนี้ก็มีมาให้ใช้งานเหมือนกัน ธีมทุกอย่างจะปรับไปเป็นสีดำหมดเลยเพื่อนๆส่วนอัตรา refresh rate ของหน้าจอนะครับ รุ่นนี้จะอยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับเพื่อนๆนะ ใครจะเน้นในเรื่องของการเล่นไลน์เล่นเฟซไถดูฟีดข่าวเนี่ย อรรถรสในการไถจะอยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์เท่านั้นนะ เป็นระดับเริ่มต้นนะครับ กับเรทราคา สามพัน กว่าบาทเนี่ย ก็มันประมาณนี้อยู่แล้วเพื่อนๆ ถ้าจะเอา เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ย คุณจะต้องจ่ายแพงกว่านี้นะ ส่วนถ้าใครถามว่ารุ่นนี้สามารถใช้งานสองหน้าจอได้หรือเปล่า รุ่นนี้สามารถทำได้นะครับเพื่อนๆนะ ด้านบนเนี่ยเราอาจจะเล่น Facebook ไปนะครับ ส่วนด้านล่างอาจจะเป็นพวก YouTube หรือดูพวก Netflix อะไรก็แล้วแต่นะครับ สามารถรองรับการใช้งาน สอง หน้าจอได้สบายๆเลยเพื่อนๆ ในส่วนของ ซี พี ยู นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับ MediaTek Helio จี สามสิบห้า นะครับ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของ Hyper Engine Technology ที่จะเข้ามาช่วยเร่งประสิทธิภาพในการเล่นเกมได้ดีมากๆเลยเพื่อนๆ ช่วยระบายความร้อนได้อีกต่างหากนะ ในส่วนของการทำงานนะครับ รุ่นนี้จะเป็นการทำงานแบบ แปด หัวหรือว่า แปด คอนั่นเอง ซึ่ง แปด หัวที่ว่าจะประกอบไปด้วย Cortex เอ ห้าสาม ทั้ง แปด หัวเลยนะฮะ ส่วนการ์ดจอนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับ Power วี อาร์ จี อี แปดสามสองสอง นะครับ มา test เกม Free Fire กันหน่อยนะครับ กับเจ้าตัว Helio จี สามสิบห้า สำหรับรุ่นนี้นะฮะพี่แนะนำเลยว่ากราฟิกเนี่ยควรจะปรับเป็นแบบกลางๆ หรือปรับเป็นแบบมาตรฐาน น่าจะสามารถตอบโจทย์ได้ดีที่สุดนะครับ เพราะถ้าเราปรับเป็นแบบกลางๆเนี่ยการเล่นเกมนะฮะค่อนข้างที่จะตอบสนองได้ดี ลื่นไหล frame rate ค่อนข้างต่อเนื่องนะครับ แต่ถ้าเราจะไปปรับสุดเนี่ยมันจะมีอาการหน่วงแล้วก็สะดุดนะ ในส่วนของแรมรุ่นนี้ให้แรมมาถึง สี่ กิกะไบต์นะครับเพื่อนๆนะ ถือว่าให้มาเยอะมากๆเลย ซึ่งการที่มีแรมเยอะๆเนี่ย มันก็จะช่วยให้เราสามารถเปิดการใช้งานแอปและหลายแอปได้พร้อมๆกัน โดยที่ตัวเครื่องเนี่ยไม่มีอาการหน่วงหรือว่าสะดุด ถ้าเป็นตัว ยู ยี่สิบ เนี่ยได้แรมมาแค่ สาม นะ แต่ว่ารุ่นนี้ได้แรมมาถึง สี่ เลย ในส่วนของ ROM เนี่ยให้มาที่ หกสิบสี่ กิกนะครับ ถือว่าดีกว่า ยู ยี่สิบ เหมือนกัน ยู ยี่สิบ เนี่ยได้มาแค่ สามสิบสอง กิกเท่านั้นเอง แต่ถ้าบอกว่า หกสิบสี่ กิกไม่เพียงพอต่อการใช้งานเพื่อนๆสามารถซื้อ micro เอส ดี card มาใส่เพิ่มเติมทีหลังได้ ซึ่งรุ่นนี้ก็รองรับได้สูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก ในส่วนของเวอร์ชัน Android นะครับ รุ่นนี้ก็มาพร้อมกับ Android สิบเอ็ด เลยเพื่อนๆเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะ ในส่วนของ Wi-Fi นะครับ น่าเสียดายนิดนึงตรงที่ว่ารุ่นนี้สามารถรองรับ Wi-Fi ได้แค่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์เท่านั้น ห้าจุดศูนย์ ยังไม่รองรับนะครับ มาดูกันที่กล้องหน้ากันหน่อยนะฮะ รุ่นนี้กล้องหน้าอัปเกรดขึ้นมาจากตัว ยู ยี่สิบ นะ ถ้าเป็น ยู ยี่สิบ เนี่ย ห้า ล้านพิกเซล แต่ว่ารุ่นนี้ให้ความละเอียดมาถึง แปด ล้านพิกเซลเลย ในส่วนของกล้องหลังนะครับ ก็ให้มาที่ สาม ตัวนะครับ ตัวแรกกล้องหลัก สิบสาม ล้านพิกเซล ตัวที่สองนะครับจะเป็นเลนส์ bokeh นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล ตัวที่สามเนี่ยจะเป็น เอ ไอ เลนนะฮะ ในส่วนของแบตเตอรี่ก็ให้ความจุมาที่ หกพัน มิลลิแอมป์นะฮะ ถือว่าเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลย เพราะว่าแบตให้มาเยอะมาก อึดมากนะฮะ ซึ่งทาง Wiko เนี่ยเคลมมาว่าสามารถใช้งานได้นานถึง สี่ วันเลย โอ้โห อะไรจะขนาดนี้เนี่ย ซึ่ง สี่ วันที่ว่าเขาไม่ได้มาแบบมั่วๆนะ เพราะว่าผ่านการทดสอบมาจาก Smart Visor จากแลบประเทศฝรั่งเศสเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเรามั่นใจได้เลยว่าแบตเตอรี่ของเพื่อนๆเนี่ยจะอยู่ให้เพื่อนๆใช้งานได้อย่างยาวนานเลย ข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือการรองรับชาร์จเร็วนั่นเองเพื่อนๆ รุ่นนี้รองรับชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์ ถ้าเป็นรุ่นก่อน ยู ยี่สิบ ได้แค่ สิบ วัตต์เท่านั้นนะครับ พอร์ตชาร์จก็ยังมาเป็น Type C อีกต่างหาก การโอนถ่ายย้ายข้อมูลสามารถทำได้รวดเร็วกว่าเดิมอย่างแน่นอน มาดูกันในส่วนของระบบ Security กันบ้างนะครับ รุ่นนี้จะเป็นการปลดล็อกอยู่ด้านหลังตัวเครื่องนะครับ ถ้าเป็น ยู ยี่สิบ นี่คือไม่มีนะ ปลดล็อกเฉพาะใบหน้าอย่างเดียว แต่รุ่นนี้ปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือก็ได้ หรือว่าจะเป็นการปลดล็อกด้วยการสแกนใบหน้าก็สามารถทำได้เหมือนกันนะฮะ มาดูกันในส่วนของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันบ้างนะครับเพื่อนๆขออนุญาตเริ่มจากกล้องหน้าละกันรุ่นนี้ความละเอียดอยู่ที่ แปดล้านพิกเซลนะครับเวลาที่เราถ่ายกล้องหน้าออกมาเนี่ยรุ่นนี้นะฮะสามารถถ่ายได้แค่อย่างเดียวนะนั่นก็คือการถ่ายแบบปกติรุ่นนี้ไม่สามารถถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอได้อันนี้อาจจะเป็นข้อเสียนิดนึงนะครับซึ่งไฟล์ที่ได้มานะฮะอาจจะเป็นออกแนวสดๆสักนิดนึงนะสำหรับผิวหน้าของใครที่แบบว่ามีริ้วรอยเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องตกแต่งรูปภาพทีหลังอีกสักรอบหนึ่งก็แล้วกันนะฮะในส่วนของกล้องหน้าเนี่ยเขาก็ยังมีสติกเกอร์ เอ อาร์ มาให้เราใช้งานด้วยนะครับเพื่อนๆตัวนี้ก็มีมาให้เลือกเล่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะปรับผิวขาวได้นะครับปรับ whitening ได้ตัวนี้ก็มีให้เลือกถึงหนึ่งร้อยระดับเลยนะตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะฮะมาดูกันที่กล้องหลังกันบ้างเพื่อนๆขออนุญาตเริ่มจากกล้องหลักก่อนละกันนะฮะกล้องหลักของเขาเนี่ยข้อดีก็คือมันสามารถที่จะแยกแยะวิเคราะห์ซีนต่างๆได้หลายซีนมากๆเลยเพื่อนๆนะเอาเป็นว่าเรามาดูกันที่การถ่ายรูปบุคคลก่อนละกันการถ่ายรูปบุคคลเนี่ยเพื่อนเห็นไหม เอ ไอ จะระบุว่าเป็นหมวดบุคคลนะครับการถ่ายรูปแบบปกติเนี่ยสีสันที่ได้ถือว่าดีมากๆนะฮะโทนสีเนี่ยค่อนข้างที่จะสว่างสีสดนะฮะส่วนการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอตัวนี้ก็สามารถที่จะถ่ายออกมาได้ค่อนข้างดีเพื่อนๆฉากหลังที่ละลายกับตัวแบบเนี่ยตัดกันได้แบบเนียนกริบอะดูสิ ส่วนการถ่ายย้อนแสงนะครับเพื่อนๆรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ถ่ายย้อนแสงได้ดีมากๆนะเพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าเวลาที่เราถ่ายย้อนแสงเนี่ยมุมมองภายในจอค่อนข้างที่จะมืดนะครับแต่พอเวลาที่เราถ่ายออกมาแล้วเนี่ยมันปรับโทนสีโทนแสงให้มีความสว่างแบบว่าสมจริงมากๆเลยนะนี่เป็นยังไงกันล่ะส่วนการถ่ายดอกไม้นะครับรุ่นนี้ก็ถือว่าถ่ายออกมาได้เหมือนจริงนะฮะสีสันความสว่างเนี่ยสดใสมากๆเลยเพื่อนๆเห็นไหม การถ่ายพวกพืชสีเขียวต้นไม้ใบหญ้าอะไรแบบเนี้ยก็ถือว่าถ่ายออกมาได้สีสดสีสว่างค่อนข้างดีเลยเพื่อนๆ นอกจากนี้แล้วนะฮะเขายังสามารถระบุซีนต่างๆได้อีกเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นการถ่ายพวกทุ่งหญ้านะครับถ่ายภาพตะวันตกดินถ่ายพวกท้องฟ้าพวกสิ่งปลูกสร้างอะไรแบบเนี้ยคือ เอ ไอ รุ่นนี้ต้องบอกว่าดีมากๆส่วนการถ่ายวิวทิวทัศน์ทั่วไปนะครับต้องบอกว่าตอบโจทย์ได้ดีเลยสีสันความสว่างนี่คือสมจริงมากๆเลยเพื่อนๆ มาดูกันในส่วนของการถ่ายวิดีโอกันบ้างนะครับ วิดีโอกล้องหน้าเนี่ยสามารถอัดได้สูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ สีสันความสว่างถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลย ข้อเสียก็คือเวลาเดินมันยังมีอาการสั่นนิดๆอยู่เพื่อนๆ เอาเป็นว่าไปชมคลิปกันครับ ในส่วนของวิดีโอกล้องหลังนะครับ รุ่นนี้ก็สามารถอัดได้สูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ สีสันความสว่างนี่คือหายห่วงเพื่อนๆชัดมากนะครับ ข้อเสียก็คือเวลาเดินมันยังมีอาการสั่นอยู่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปชมคลิปกันครับ
เทปวิดีโอ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับเพื่อนๆ WIKO U สามสิบ นะฮะ มา test การเดินดูหน่อย
โอเค มา test ลำโพงกันบ้างนะ รุ่นนี้มีลำโพงตัวเดียวอยู่ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ อันนี้เปิดสุดเรียบร้อยแล้วนะ เบสอาจจะไม่ได้หนักมากนะครับ ส่วนเสียงแซกเสียงแหลมก็อยู่ในระดับกลางๆนะ อาจจะเป็นออกแนวแหลมๆนิดนึงนะฮะ ถ้าเทียบกับราคามันก็จะประมาณนี้อยู่แล้วเพื่อนๆนะ โอเคเพื่อนๆแล้วนี่ก็คือรีวิวแกะกล่องเจ้าตัว Wiko Power U สามสิบ นะครับ กับราคาเพียงแค่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าซื้อมากๆเลย ใครยังไม่กด subscribe ฝากกดติดตามด้วยละกันนะครับ เวลาที่มีคลิปข้อมูลข่าวสารใหม่ๆนี้มา เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ